สวัสดีครับคนดูผม Hamsterboy วันนี้ผมจะมาสุ่ม trade ลุงให้ rengoku นี่ไม่รีรอสุ่มเลย มาเลยเว้ย แปลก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 ๆคนดูร้อยโลละเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า มาครับคนดูไปกันต่อ เฮ้ย Dead Eye โอเคพอแค่นี้ดีกว่า ไม่อยากโลภมาก สุ่มตัวเงินต่อดีกว่า คนดูไปอยู่ไหนวะ มาหน่อยเว้ยเหลือเก้าสิบกว่าโลเองนะเว้ย Fortune Fortune มาหน่อย Fortune Fortune เฮ้ย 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 แปลกๆ เฮ้ย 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 มาหน่อย แปลกๆละ เฮ้ย มาหน่อย เฮ้ย buff ทองมาทุก buff แล้ว Fortune ไปไหน Fortune ไปไหน ฮัลโหล ฮัลโหล Fortune เฮ้ย ยี่สิบโลสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย สิบโลสุดท้าย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ my god โอเค คนดูเกลือ